สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับเข้าสู่
WatchWhy Channel
วันนี้กลับมาอีกครั้งกับช่วง
ไม่ใช่ติ่งเช็คอินได้เปล่า
พุธนี้นะคะบังทัน Day อีกแล้วเรามาทำคอนเสิร์ตญี่ปุ่น
ใช่
เราติดใจคอนเสิร์ตญี่ปุ่นมาก
ถูกต้อง
หลังจากที่เราได้ทำ part ของโตเกียวโดมไปอันนั้นเนาะอันนี้น่าจะเป็นคอนเสิร์ตเดียวกัน แต่ว่าย้ายมาที่ฟุกุโอกะบ้างนะคะ ก็คือเป็นอีกเมืองหนึ่งของญี่ปุ่นนั่นแหละ เราคิดว่าเขาน่าจะทัวร์หลาย ๆ เมือง เดาเดาเดาไม่แน่ใจเหมือนกันแต่เห็นว่ามันเป็นแบบการทัวร์คอนเสิร์ตที่เป็น Love Yourself เหมือนกัน น่าจะเป็นอัลบั้มเดียวกัน เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าจะเป็นอะไร อันนี้มันตั้งชื่อคลิปว่า Title Medley ไม่แน่ใจว่าจะเมเล่เพลงอะไรบ้างแล้วก็อะไรยังไงนะทุกคน
ใช่ อ่ะโอเค
เดี๋ยวไปดูกันนะคะ
ถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลยจ้า
ไปแม่ โอ้โห ชุดแตกมาก
ระยิบระยับ
วิบวับวิบวับ
ฮอใหญ่ทุกที่เลยเนาะ
ดูยืน
โอ้ยน่ารัก
โอ้โอ้โอ้
ผัดกันมา
โอ้ย
เฮ้ยชุดดีจังวะ
หล่อมาก
พี่ก้าชุดดีมาก ชุดดีทุกคนเลย
โห หล่อมาก
หูป่า
เท่จังเลยอ่ะ
ใส่
พี่นำอ่ะ
สูทหล่อมาก
หล่อมาก
โอ้โห เสื้อพี่โฮป
อีไว้ต้องชอบอ่ะชุดนี้
ระยิบระยับมาก
โอ้ น้อง JIMIN ความกุชชี่นั้น
อันนี้อาจจะเป็นกุชชี่เป็นสปอนนะเพราะทุกคนดูเป็นน่าจะเป็นกุชชี่
ถูกถูก
โอ้โห
ไม่เคยฟังเลยอ่ะ
จริงไม่คุ้นเท่าไหร่ โอ้ยพี่วีอย่าทำแบบนี้อ่ะ เนี่ยทัวร์คอนญี่ปุ่นเหมือนเขาใช้ไม้นี้หมดเลย
เออเป็นสีเงิน
หรือไม่รู้ว่าทัวร์อัลบั้มนี้หรือเปล่าเลยหรือเปล่านะ
หรืออาจจะเป็นจังหวะที่น้องยังไม่ได้เลือกสีกันเลย
เอ้ย Attack of บังทัน Japanese version
อ๋อ
โห ปุ๊ก
โอ้ยเวทีเลื่อน
ใช่เลื่อนได้อีกแล้ว
อาจจะแบบทำเหมือนกันแบบในทัวร์ญี่ปุ่นอะไรเงี้ยว้าว
ใช่
เอ้ยน่ารักอ่ะ
โอ้ย
พี่โหน่ารักจัง
อุ้ย <laughs> แอบดี ดีมาก
พี่กาแซ่บมาก
แซ่บมาก
ดีมากอ่ะ
โอ้ โห โอ้ยใกล้มาก
จริง
อยากลงหลุมสักครั้ง โอ้ยพี่เจ
โอ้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 
<laughs>
โอ้โหอยากขยิบตา
โห แทฮยองแรงมาก
Fire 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 fire
โอ้
อาจจะเป็นคนละปีไหมเพราะว่าสีผมอะไรเงี้ยไม่เหมือนเดิม
ไม่แน่ใจ จำไม่ได้ละคลิปมันผมอะไรวะแต่JUNGKOOKก็เหมือนจะผมแบบเข้มๆแบบนี้
คุณวีเป็นแบบเหมือนสีแบบ ชมพูนิดนิดบอลบอลชมพูชมพู
โอ้
โอ้ Fire
โอ้เพลงนี้เราเคยฟังนะ
ใช่ใช่เพลงนี้เราเคยทำเพิร์ฟไปแล้ว
เออใช่
เพิร์ฟคอนเหมือนกันเนี่ยแหละ
ใช่ใช่ที่ยิงแบบ
โอ้โห
ใช่
ควันออกมา จ้าจ้าจ้า
โห โอ้ย
โอ้ย โอ้โห
แตกแตก อย่าอย่าอย่า
อ้าว ไม่ทำอย่างเงี้ย
สวิเชอร์ทำหน้าที่หนักมากค่ะ
ไม่รู้จะจับใครดี
ว้าวว้าวว้าว
เสื้อเข้ากับพี่จินมากเลยอ่ะ
เนาะน่ารักเนาะ พี่นำก็เท่น้อง JIMIN ก็น่ารัก โอ้
มีความผัวพี่ปาร์คมาก
โอ
เนี่ย้
แซบดูกี่ครั้งก็แซบ่
แซ บ
จริง
โอ้ย
โอ้โห
คุณวีทำผมแบบเซ็ตเหมือนไม่เซ็ตนี่คือดีมากเลยอะ
ใช่
โห
โอ้โหเต้นเต้นเต้นดุมากเต้นแบบเต้นแซ่บมาก
หมดแรง
ใส่ไปเต็มอะ
ยังมีอีกปะ โอ้โห
ต้องเต้นแล้วถ้าอยู่ในคอนคือต้องเต้นเลยนะ
โหปะ พี่ก้าหล่อแบบสุดๆเลยอะลุคเนี้ย
ชอบเวลาเขาใส่สีส้มๆแบบนี้จัง
สีมันสดใส
<laughs> เล่นหูเล่นตา
โอ้ ย
อ่า อู้ เท่มาก
โอ้ย หล่อมากพี่โฮปหล่อมาก
หล่อมาก
ตอนนั้นก็คือเท่มาก
อุ้ยเพลงคุ้นมากเลยนะ
คือทุกเพลงมันจะถูกเปลี่ยนไปเป็นเออใช่ไหม
เป็นเวอร์ชันญี่ปุ่นหมดเลย
โอ้ย
เดือด
เดือด
โอ้โห
โอ้ ย โอ้ย
ต้องมันแค่ไหนอะเวลาอยู่ในคอนอะ
โอ้ จำชื่อเพลงไม่ได้ ยังไม่จบ
เราว่าเราเคยทำ
Drop เราเคยทำ
เพลงนี้แน่ๆเลยใช่ไหม
มันอยู่ในเทอมที่ต่อกัน Fire Drop something
น้อง JIMIN
น่าจะเป็นปีใกล้เคียงกันกับเทอมนั้น
น่ารักที่สุดเลย
แลบลิ้นเบาๆเพลงนี้แหละ
เพลงที่เราบอกว่าเราทำบงหลุดมือนั่นแหละ
เออเหวี่ยงแรงมาก
โอ้โหพี่โฮปตาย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 แล้วตายแล้ว
โอ้ย แตกแตนมากเพลงเนี้ย
ใช้พื้นที่บนเวทีแบบคุ้มมาก
จริงวิ่งทั่วไปหมดเลย
จริง
พี่นำจุนเท่มาก
เดือดกี่เพลงเข้าไปแล้วทุกคนไม่ drop เลย
ไม่ได้นับเลยอ่ะแบบเพลินมาก
3 4 4เพลงแล้ว
โอ้โหเสียง โอ้ยน้อง JIMIN
หูเครื่องหูเต้ย
รักที่สุด
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
และคือเต้นแบบเต้นแซ่บ
โอ้
จบไปแล้ว
ไม่รู้ว่ากี่เพลงแต่ยาวมาก
จริงจริง
มีอย่างต่ำ4เพลง
น่าจะประมาณ4ได้ไหม
ประมาณ
4-5เพลงประมาณนั้น
4-5เพลงทุกคนเหนื่อยมาก
อิ่มมาก
จริงนี่เหนื่อยมาอยู่ในคอนเลยอะตอนนี้
หายใจไม่ทัน
คือถ้าเข้าอยู่ในคอนก็คือไม่หยุด
แตกแตน
เราต้องออกกำลังกายก่อนไปดูคอนอะแบบฟิตร่างกายให้พร้อมอะ
พกยาดมหนึ่ง
ถูกต้อง
เผื่อแบบว่าเป็นลม
จริงเรารู้สึกว่า ถ้าไปคอนก็คือไม่ต้องนั่ง
อืม
ยืน
นั่งไม่ลง
จริง
ชุดที่แบบว่าซึมซับเหงื่อ
ถูกต้อง
แล้ว
ต้องเบาสบายนิดนึง
วอร์ม
ตัวเป็นชุดออกกำลังกาย
รองเท้าผ้าใบกางเกงวอร์มเสื้อยืดสีม่วง
จริง
แล้วก็เอาผ้าคาดหัวกันเหงื่อเข้าตา
ให้มันซับเอาไว้ที่ตรงหน้าผาก
ใช่
เลิศ
โอ้ยอยากไปแล้วอยากไปทุกคน
ทุกคน
เราชอบมากเลย
โอ้ยคอน Japan แตกมากเลยเนาะแล้วหลายๆเพลงอ่ะพอได้ทำมาเป็นเวอร์ชันญี่ปุ่นก็เพราะมากแบบเพราะไปเลยอ่ะ
คือด้วยความที่เราฟังแต่เวอร์ชันเกาหลีเนาะแต่พอมาฟังญี่ปุ่นรู้สึก
แต่คือคุณนะรู้จักหลาย ๆ เพลงแต่บอกอาจจะไม่ได้ฟังเวอร์ชันญี่ปุ่นมาเนาะดีมากแม่แบบ
ชอบ
ดีเลยอ่ะ
costume ก็ดี
อุ๋ย costume น่าจะเป็นกุชชี่จริงๆเป็นสปอนหลัก
คือทุกคน
มันเหมือนเราเคยทำเพิร์ฟอะไรไปแล้วมีน้องบอกว่าแบบส่วนมากเวลาบางทันไปทัวร์มันก็จะมีสปอนที่แบบ
ใช่ตัดให้น้องเลย
ของทัวร์นั้นที่แบบตัดชุดทัวร์คอนให้เป็นสไตล์ของแต่ละคนอะไรอย่าง
เงี้ยมันดีมาก
อันนี้ก็น่าจะเป็นแบบนั้นถ้าผิดยังไงก็มาเมนบอกได้ทุกคนไม่แน่ใจแต่ทุกคนใส่กุชชี่ยืม
ใช่ใช่ใช่ทุกคนแหละน่าจะทุกคน
ใช่กุชชี่แบบโหแล้วเสื้อพี่ JIN คือเหมาะกับพี่ JIN เสื้อ JIMIN เหมาะกับ JIMIN อย่างเงี้ย
เสื้อพี่โฮปก็คือเหมาะกับพี่โฮป
แต่ถ้าเกิดมายืนแบบรวมๆกันจริงๆมันดูเหมือนจะไม่เข้าแต่มันก็
เข้า
กำลังจะพูดเลยว่าแต่ละคนอ่ะดูแบบสไตล์นู้นสไตล์นี้
แต่พอมารวมกัน
อย่างปาฮันก็คือใส่แบบสูทไปเลย
จริงปาฮันดู formal สุดถ้าเทียบกับคนอื่นแต่ว่าเฮ้ย it's okay มาก
พอมาอยู่รวมกันแล้วแบบเอาดี
ดีดีเลยเป็นทุกคน carry look ของตัวเองแล้วก็สไตล์ของตัวเองออกมาได้เป็นอย่างดีเนาะ
แต่ชอบเสื้อ
สไตล์คนสนุกกับการแต่งตัว
กับเสื้อคุณวีมาก
อยากได้เสื้อพี่โฮปมาก
เป็นแบบแจ็คเก็ต
อยากได้เสื้อพี่โฮปแต่ใส่เมืองไทยคงจะแบบเหงื่อแตกซิ
จริง ไม่รู้ว่าจะซักยังไงให้มันแบบต้องส่ง
ให้มันไม่รุ่ยอ่ะ
ให้มันไม่รุ่ยรุงรังออกมา
จริง
อีไวต้องชอบ
มันวิบวับแม้กระทั่งแบบในที่มืดอ่ะ
จริง
มีความเป็นประกายหมอก
เสื้อ JIMIN คือ glitter กระแทก
แน่นมากนะมันต้องเป็นงานปักเนาะพวกแบบนี้
งานปัก 100% งานปักแน่นอน
สวยมากน่ารักมากแตกแตนมาก
ดีใจที่ได้ทำอีกแล้วเป็นคอนเสิร์ต Japan เนาะที่ชอบมากอีกคอนหนึ่งนะคะเดี๋ยวมีโอกาสเขาได้มาทำอีกแปะเพิ่มกันมาได้อีกนะทุกคนเราไล่เก็บทุกคอมเมนต์เลยแต่แค่มันยังไม่ถึงคิวนะเพราะว่าเราก็พยายามที่จะแบบทำ
ให้มันหลากหลาย
ใช่
เป็นเพลงใหม่ๆ
บางทีเพิ่มมันซ้ำๆกันน่ะเราก็เลยแบบเดี๋ยวไว้ก่อนเอาเพลงนี้ไว้ก่อนละกันแล้วเรามาทำเพลงนี้ก่อนอะไรอย่างเงี้ยเนาะอย่างเพลงเนี้ยคือเราไม่รู้ว่าเป็นเพลงอะไรบ้างก็เลยรัดคิวมาทำให้ก่อนนะคะเพื่อแบบจะได้แบบสดใหม่บ้างอะไรบ้างเนาะทำในเพลงที่เรายังไม่เคยทำอะไรอย่างนี้นะคะ
แล้วก็คาดหวังที่สุดคือมันจะลงได้
ถูกต้องมาเป็นกำลังใจให้ด้วย
ถ้าทุกคนได้เห็นก็คือลงได้
เพราะว่าอยู่หลังบ้านเยอะมากที่ไม่ได้ลงนะคะก็หวังว่าอาร์มี่ทุกคนจะชอบคลิปนี้เนาะพุธหน้าจะเป็นคอนเทนต์อะไรก็มาติดตามกันนะคะ
ใช่แล้วครับแต่ว่าก่อนจากกันไปก็อย่าลืม
กดไลค์กดแชร์ค่ะ
กด subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆให้เราด้วยค่ะ
แล้วเรายังมีอีก3ช่องทางให้ต่อกันนะครับทั้งทาง Facebook Twitter Instagram ชื่อ
WatchWhy Channel
ตรงนี้จ้า
ตรงนี้จ้า
สำหรับวันนี้พวกเราทั้ง3คนขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
จบท่า JIMIN
จริงน่ารัก